สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามรายการ ID iDea นะครับ ของช่อง SJ GARAGE นะฮะ วันนี้นะครับ มาอีกแล้วกับการเปิดกล่อง Chilindo นะครับ หรือ Chilindo นะฮะ เป็นเว็บไซต์ประมูลสินค้านะครับ ราคาถูกประหยัด เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องรอบที่ 2 ของผมกับ EP นี้กันเลยฮะ EP 2 นี้นะครับ เป็นการสั่งสินค้ามาแบบ อยากจะลองดูในเรื่องของ ชุดเครื่องมือช่าง 46 ชิ้นนะครับ เป็นเมนหลักเลยนะครับ แต่วันนี้ก็สั่งอย่างอื่นมาด้วย ไหนๆก็สั่งไปแล้วนะครับ จะได้คุ้มค่าส่งไปนะครับ ชิ้นแรกที่ จะมาพูดถึงกันนะครับ เป็น กล่องเครื่องมือครับ กล่องเก็บเครื่องมือช่างนะฮะ นี่ ชิ้นนี้นะครับ ก็ สั่งมาด้วยแบบว่าเห็นมันลอยมาลองกดดู ก็ใช้ได้ครับ พลาสติกดูงานเขาก็โอเคครับ สำหรับเก็บพวกไขควงกุญแจประแจอะไรต่างๆนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 10 นิ้วนิดๆนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 5 นิ้วหน่อยๆ นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาก็กิ๊บล็อกอะไรต่างๆ ฝาเปิดปิดก็ใช้งานได้ดีครับ บานพับก็โอเคครับ พลาสติกดูเบาดูบางนะครับ แต่ก็ดูเหนียวดีนะครับ น่าจะ คงทนใช้งานได้ประมาณหนึ่งเลย ก็ต้องดูว่าจะทนไหมนะครับ ครับ ในชิ้นนี้ก็ได้มา 55 บาทนะครับ ต่อไปก็เป็นไฟ LED ครับ เป็นไฟ Daylight LED สำหรับติดหน้ารถยนต์นะครับ เอาไว้ติดด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ เป็นไฟ Daylight ช่วงกลางวันจะได้ทำให้ รถเนี่ยส่องสว่างมากขึ้น ทำให้รถที่สวนมาเนี่ยเห็นเราได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ในกล่องก็จะให้มาสองข้างแบบนี้นะครับ พร้อมขายึดแบบนี้นะครับ <coughs> วัสดุดูกองแกงไปหน่อยครับ แต่ก็ เป็นราคาถูกครับ ผมได้มาแค่ 35 บาทเท่านั้นเองครับ แต่ดูกล่องนะครับ เขาทำมาแบบว่า ก๊อปธีมไอ้นี่มาเลยนะผมก็ไม่พลาดพิงแล้วกัน เป็นแบรนด์เยอรมันแล้วกันเนาะ กล่องขาวๆฟ้าๆ ชิ้นสุดท้ายครับ นี่เป็นเมนหลักที่ผมต้องการ ผมอยากได้มากเลย ผมทำรีวิวไปละ แต่อันนี้มาพูดถึงเรื่องการเปิดกล่องชิลินโดเนาะ นี่ครับ เป็นเครื่องมือ 46 ชิ้นนะครับ เป็นพวกประแจบล็อก ประแจ ขันแฉกต่างๆ เป็นเครื่องมือขนาดเล็กครับ เอาไว้ทำพวก service พวกจักรยาน หรืออาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับที่ไม่ต้องใช้งานหนักมากครับเพราะ ดูจาก ด้ามขันแล้วก็ดูเล็กๆหน่อย ผมว่าโอเคนะถ้าเราเอาไปใช้ให้ถูกประเภทนะครับ นี่แหละครับผมได้มาในราคา181 บาท นะครับและชิ้นสุดท้ายนะครับกล่องเขียวๆเล็กๆนี้เป็นไฟฉายขนาดเล็กครับ ไฟฉายขนาดเล็กนี้นะครับก็ เป็นไฟฉายกันน้ำด้วยนะครับเป็นไฟฉาย LED ฮะมาพร้อมสายชาร์จ สามารถชาร์จได้นะครับไม่ต้องใส่ถ่านโหสว่างมากครับเป็นแสงขาวนะครับ เลื่อนปรับเลนส์ ให้เล็กให้ใหญ่ได้นะครับ zoom in zoom out ได้ นะครับ โอ้มีไฟ strobe ด้วยไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ กดให้เป็นแบบเหมือนลักษณะโคมไฟตั้งแบบนี้ได้ด้วยอ๋อ รายการนะครับ โอเคอันนี้นะครับมันพิเศษนิดนึงเขาแถมมาครับผมไม่ได้ซื้อ <laughs> Chilindo แถมมาให้ครับ เนี่ยมาพร้อมสายชาร์จด้วยนะครับ นี่แหละครับเป็นการเปิดกล่อง Chilindo ครั้งที่ 2 ของผมนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ